สายตีนครับตีนเลเวอร์ อ๋อคุณอะไร คุณบอก คุณดูเนื้อทอดดีตักขึ้นมาให้เลยเจ๋งมาก นี่นะครับทุกคนวันนี้พามากินชาบู ชื่อร้านว่าชาบูว่างๆนะครับเป็นชาบูไต้หวันที่อยู่ย่านบางปูสมุทรปราการฝั่งนี้นะครับเป็นร้านลับๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังคาเฟ่เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับบรรยากาศเข้าได้2ทางนะครับแล้วก็นี่ทาง main หลักก็คือจะอยู่ในคาเฟ่เราต้องผ่านประตูนี้เข้าไปนี่เมื่อเราเดินผ่านนี้แล้วปุ๊บร้านจะอยู่นี่เลยด้านหลังเราต้องเดินเข้าทางนี้นะครับทุกคนนี่มีป้ายเมนูอยู่ แล้วก็เดินเข้าไปเลยทางนี้ที่นี่ก็มีป้ายกันเปื้อนให้ด้วย น่ารักมากแต่ดีนะกันเสื้อหมิ่นเลยครับกันเสื้อหมิ่นมากกันเสื้อเหม็นเลยกันเลอะได้ดีนะอ๋อนี่ก็คือลูกค้ามากินเลยเมื่อกี้เขาใส่อันนี้แล้วนึกว่าตอนแรกเป็นว่านึกเป็นพนักงาน งงเชียวร้านนี้ชื่อว่าร้านว่างๆชาบูนะครับเป็นร้านลับๆที่ซ่อนอยู่ในคาเฟ่แถว บางปูเขามีเมนูที่นี่หลากหลายราคามากนี่ว่างๆชาบูเท่มาก แต่ว่าเราเลือกสั่งคือจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่แบบเนี้ย299แต่จริงๆเราเลือกสั่งมาเป็น389เพราะว่ามันสามารถทานเนื้อพรีเมียมได้ด้วยน้ำซุปที่นี่ก็จะมีให้เลือกประมาณเราจะเลือกได้ประมาณ3เนาะแต่ว่ามี choice อยู่ประมาณ5อย่างนะครับซุปหม่าล่าซุปเฉพาะสูตรของที่นี่ซุปต้มยำซุปซุกี้ยากิแล้วก็ซุปเห็ดตรงนี้ก็จะมีลายเป็นผัก แล้วก็เครื่องที่เราสามารถเลือกเองได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำจิ้มพอนสึใส่ไข่ด้วยอ่ะน่ากินมากอันนี้ให้เขาปรุงมาให้นะครับที่ร้านปรุงให้เราสามารถได้ที่ร้านปรุงให้ได้หรือเราจะไปปรุงเองก็ได้อันนี้น้ำมันงาที่ชอบนะพอนสึที่ใส่ไข่แล้วก็มีน้ำจิ้มฮาวน้ำจิ้มฮาวอ่ะ เป็นคนที่ไหนแล้วน้ำจิ้มเป็นถ้วยนี้น้ำจิ้มงาน้ำจิ้มพอนสึอันนี้คือน่ากินมากแล้วก็ที่ไม่ค่อยจะเห็นจากร้านอื่นคืออะไรรู้ป่ะ ตัวสบายนางนี่เราพอเห็นอยู่บ้าง มีหมดนะครับมีครบทุกอย่างแต่ว่าตัวที่เซอร์ไพรส์มากก็คือ ตีนไก่ตัวเล็บมือนางเนี่ย ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นจากร้านอื่นสักเท่าไหร่เราก็ชอบกิน เดี๋ยวต้องลอง เราสั่งเป็น2เตาแยกมาวันนี้มีเตาบาร์บีคิวสำหรับปิ้งย่างแล้วก็มีเตา ชาบูเราสามารถเลือกทานเนื้อเสือร้องไห้กับเนื้อพรีเมียมได้นี่ให้ดูอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับทุกคน ถ้าที่ราดซอสแบบนี้คือสำหรับปิ้งย่างที่เป็นบาร์บีคิวใช้เตาบาร์บีคิวก็มี add เพิ่มนิดหน่อยเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ มีหมูมีไก่มีครบเลยอันนี้เอามาอย่างละหนึ่ง สั่งมาก่อนเดี๋ยวก่อนวันนี้เราสั่งน้ำซุปมาล่าอันนี้ซุปต้มยำอันนี้เป็นซุปมะเขือเทศเก๋นะมีซุปมะเขือเทศด้วยอ่ะคุณเราจะใส่ลงไปเลยนี่เราจะต้มนานหน่อยใส่ผสมกันอันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับนี่ เราไม่ต้องควานหาเนื้อเลยนะครับคือข้อดีของนี่นี่ดูดิมันตักขึ้นมาให้เลยเจ๋งมาก ชอบอันนี้มากเอาก็ลงไงอ่ะ โอ้ ความเก๋ไก่ใส่เนื้อเลเวอร์มาครับทุกคน นี่ สวยมากเราจะกินกับพอนสึใส่ไข่ พอนสึนี่คือดีนะพอนสึใส่ไข่ ทุกคนดูเนื้อ ปิ้งย่างนะปิ้งย่างเราจะกินกับน้ำมันงาเรามาชิมกับน้ำมันงาแล้วกัน เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ย่างแล้วมันหวานหวานเนี่ยสุกเร็วมากเลยพอมันสุก เนื้อย่างนี่กับน้ำมันงาคือดีมากครับทุกคนเราต้องจุ่มเยอะๆ ทุกอย่างกินกับพอนสึคือดีมาก ชอบย่างอ่ะย่างอร่อยกว่านี่เราก็กินอย่างนี้ โอ้แต่พริกกระเทียมอ่ะใส่น้ำจิ้มมานิดนึง นี่อย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็เราก็ใส่พริกหม่าล่า จะกินทำไมก่อน กินในความน่ากิน นี่เราต้องกินอย่างนี้ พูดไม่ได้ พุงกรอบ <laughs> เดี๋ยวก่อน ดี ใส่พริกก็ดีมากนี่นะทุกคนที่มาลองร้านนี้เพราะว่าอยากกินอันนี้แหละไก่ทอดกรอบๆเขาบอกว่าที่นี่คือดีมากเป็นร้านชาบูที่มีไก่ทอดกรอบมาก ร้อนๆ ไก่ทอดดีไก่ทอดอร่อยอ่ะ ถ้ามาตอนเย็นมันมีโปรนี่เครื่องดื่มมีฟอง เข้ากันมากทุกคนคืออันนี้แนะนำเลยอันนี้คือดีมาก อันนี้เมนูแนะนำที่น่าลองอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนคือไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นไงไม่เคยกินแต่ว่ารู้สึกว่าอยากแนะนำว่าหน้าตามันแปลกใหม่เป็นแบบต้มซุปปลากระพงอ่ะแล้วที่มันแปลกคืออะไรปะกินกับข้าวเนี่ยข้าวคลุกถั่วผมไม่เคยเห็นข้าวคลุกถั่ว ข้าวคลุกถั่วเขาบอกมันจะเข้ากัน ชิมซุปกันอะไรกัน อร่อย อันนี้คือเขาแนะนำมานะครับ นี่มีข้าวกับถั่วโรยพริกก็น่าจะอร่อยนะ อันนี้ดี ข้าวถั่วเพลินมาก ซุปอร่อยจริง อร่อยอร่อยมากครับซุปเกี๊ยวข้าวใส่ถั่วเนี่ยอันนี้คือแนะนำเลยอ่ะถ้ามาอยากให้ทุกคนสั่งอันนี้เพิ่มนะ แอดออนเพิ่ม คือมันฟินมาก เกี่ยวข้าวใส่ถั่วมันเพลินอ่ะมันเพลินๆมันๆนี่ ชุบมันงาแล้วกันร้อน สายตีนครับตีนเลเวอร์ อ๋อ แต่ตีนอร่อยไก่ดีมาก เด็ดอันนี้ดีอันนี้คือของโปรดผมอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนสบายนางชอบกินมาก เทไปเลยบูม น้ำจิ้มมันก็ดีมากแต่มันจะติดเค็มๆนิดนึงอันนี้คือเส้นอะไรอ่ะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะอ๋ออันนี้คือเส้นมันครับทุกคนไม่รู้นี่เราจะใส่ไปเป็นการกินที่ทุลักทุเลมากความสนุกของการกินเส้นนะครับทุกคน วุ่นวายมากกับเส้นแต่อยากกินอ่ะมันดูน่ากินดีอ่ะนี่ครับเส้นมันๆแต่ว่ามันร้อนมากว่าไปก็เหมือนเส้นอันนี้เหมือนกันนะ สลิมอะไรเงี้ย กินกับซุปมะเขือเทศนี่ คราวนี้ซื้อซาดแน่ มันร้อนมากนะทุกคน มันไม่สามารถแบบดูดได้อะเส้นมันเหนียวมาก เฮ้ยแต่เส้นมีความอร่อยมาก เส้นอร่อยมาก ชอบจัง แต่กินยากมาก แล้วก็ตอนเย็นนะครับตรงนี้จะเป็นลานเบียร์นะครับ ลานเบียร์แล้วก็มีหม่าล่าปิ้งไม้นี่เป็นไม้ไม้อันนี้คือเป็นหม่าล่าปิ้งไม้อันนี้หมูเหรอครับโอเคสามไม้ชิมสามไม้นี่ไม้10 บาทดูน่ากินนะเดี๋ยวก็รอก็ย่างร้านนี้ครับอันนี้ที่ร้านนะครับ มีโปรเครื่องดื่มมีฟองด้วยนะครับทุกคน219 บาทต่อหัว2ชั่วโมงกินได้เต็มที่เลย2ชั่วโมงเติมฟรีได้ไม่อั้นโปรนี้เด็ดมาก คุ้มเลยอันนี้คือคุ้มเลยคุ้มจัด สนใจก็มาลองกันได้ครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.